สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Skywalk วัดป่าโนนกุดหล่ม บ้านโนนสังตำบลโพนเขวาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้บริเวณนี้ก็กำลังทำการก่อสร้างเป็นทางขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโดมขนาดใหญ่มีพระพุทธรูปอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ เดินไปชมยังบริเวณที่เรียกว่า Skywalk นะครับนี่ครับไปไปชมกันเลยครับ นี่คือ Skywalk วัดป่าโนนกุดหล่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับวัดป่าโนนกุดหล่มก็ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสังตำบลโพนเขวาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งวันนี้มี Skywalk ให้เดินออกมาชมวิวแล้วนะครับ ซึ่งก็สวยงามนะครับ ก็หวาดเสียวนิดหน่อยนะครับ เวลาเดินออกมาครับ แต่ก็แข็งแรงแน่นอนครับ นี่ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ สวยงามจริง ๆ ครับ พอเดินมาสุดตรงนี้ ก็จะเป็นเสานะครับเขาเรียกอะไรนะครับ เรียกว่าหอนาฬิเกหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็โอ้โหมาชมวิวที่มีป่าไม้รอบๆนะครับ บริเวณนี้สวยงามจริง ๆ ครับ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายมากนะครับ คืนนี้ครับอ่าวันนี้ครับโอ้ขออภัยโอ้เว้าผิดเว้าถูกเลยครับพี่น้องครับ ตรงนี้นี่เป็นทางที่จะขับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้นะครับ วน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 ขึ้นมาแล้วก็จะมาตรงโดมที่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ข้างในนะครับ และนี่ก็คือ Skywalk นะครับของวัดป่าโนนกุดหล่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลักษณะของโดมตรงนี้ก็ตั้งอยู่บนเหมือนกับเป็นภูเขาลูกเล็ก ๆ นะครับ คุณผู้ชมครับก็ก็น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรครับภูเขาจำลองก่อสร้างขึ้นมาเองนะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ โดมก็กำลังก่อสร้าง มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ข้างในนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็นี่ทางทางที่รถวิ่งขึ้นมานะครับ ตอนนี้พระพุทธรูปก็ยังประดิษฐานอยู่ยังไม่ได้เอาออกจากผ้าเหลืองเลยนะครับ และนี่ก็เป็น Skywalk ครับคุณผู้ชมและวิวนะครับคุณผู้ชมอ่าชมวิวครับ วิวด้านบนของ Skywalk นะครับดูท้องฟ้าสดใส สวยงามมากๆนะครับ วันนี้ ลมพัดเย็นสบายเลยครับวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นตรงที่เรียกว่าหอนาลีเกนะครับ สวยงามครับ รอบทิศทางสวยงามแล้วก็ ดูท้องฟ้าสวยงามจริง ๆ นะครับ วันนี้ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือ Skywalk วัดป่าโนนกุดหล่มอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ